ครับให้เบิ่งบรรยากาศครับ บ้านพวกพี่ๆแฟนคลับเขาเจ้าต้อนรับ ถ่ายรูปบ้านให้เพิ่นเบิ่งครับ ไปตลาดกันมาใหม่ๆครับตอนนี้ ผมได้แคบหมูกับปู ปูสำเร็จรูป ครับบ้านสไตล์ฝรั่งจักหน่อยมีปล่องมันควันพร้อม เตาผิงพร้อม คั่วแฮ่มไก่อุ้ยมีเมียวมอบ
เบิดศาสตร์
เมียว
เลย ยัง
เมียวเมียว ตาคือเสียดสีจังซี่คือเป็นตาย้านแท้
หลังดำแม่นมันเผาทานมาก
น่ากลัวแท้วะพูดอะไรนี่ เออ ครับผม
ใบคือใบฝรั่ง
สุดยอดมากครับบรรยากาศ
ใบจันทร์
ครับปอง
ใบฝรั่งก็ใบเพิร์นบ้าง
ถ้าซันตาคลอสลงลงปองไฟนี่แหละครับ เรามาเรามาที่นี่ นี่ครับกินสนามหญ้าเลย
นูมันแดดไปตรงนู้น
นี่ครับมาเยือนเหนือทั้งที่ต้องเจอกับเมนูนี่ครับคั่วแฮ่มไก่
ครับเบิร์เบิ้ง
ไก่บ้านครับโอ้โหสุดยอดมากเลย เครื่องเครื่องนี่มีอย่างนะพี่
เครื่องมีคาตะไคร้ มะแขวน
ข่าตะไคร้บักแคน แล้วก็
ต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชีแล้วก็มีนี่ครับใบ ใบยี่ลาภาคเหนือเอิ้นอีหยังครับ
ยังครับ
นี่ใบนี่ภาค
กะเพราควายครับ
กะเพราควาย
เออ
ครับ
กะเพราควาย
ใบยี่ลานะครับ
บ้านเขาพักเขาต้นพักอย่างบ้าน
บ้านผมเอิ้นใบยี่ลาแล้วเนาะ
อ๋อ อันนี้
ครับ แต่ว่าบ่ค่อยนิยมกันครับปลูกแต่ใบกะเพราก็จบเลยเอาผักอีตูผักอัน
อ๋อ
โหระพาแค่นั้นใบยี่ลานี่บ่ค่อยนิยมกัน แต่อยู่เหนือนี่ยังคงความแบบว่า อาหารพื้นบ้านเยอะแยะหลากหลายดีครับ แต่รสชาติต้องลองชิมมื้อนี้นะครับ อันนี้เฮ็ดซาจิ้นครับลองลองเบิ่งเมนูซาจิ้นภาคเหนือครับครั้งแรก นี่ครับฝีมือแม่ครัวล้างทำความสะอาดก่อน มาเยือนครัวเหนือครับวันนี้ ใส่ผักนี่ก็จบเลยป่ะครับนี่
ครับใส่ผักก็จบเลย
มีอันผักหอมปีแล้วก็ใบยี่หร่าแค่นี้
ใบยี่หร่า
บ่ใส่ใบสนน้ำบ่
ใบใบใบนี่อืมบ่ใส่
บ่ใส่บ่
เดี๋ยวเขาสิใส่ใบมะกรูดก่อนจบ
ใบมะกรูดพร้อม
ใบมะกรูดพร้อมเดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวสิไปเก็บใบมะกรูด
โอเคครับผม ครับตามมาเบิ่งเก็บใบมะกรูด ใช่แล้วครับโอ้ย
เห็นบ่
ต้นไม้ใหญ่มันบังเฮ้ยบ่ตัดออกกิ่งออกต้นอันนี้ ต้นบักละมุดตัวนี้ ครับผมเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
ครับ
สดจากขั้วเลยวันนี้
มีใบกะเพราพร้อมครับ ยอดมาก นี่บักฮุงพร้อมเด้ มาตรฐานครับนี่ครับที่เด็ดบักนาว
ดกมากเลย ลูกใหญ่
แม่น ลูกดก มีน้ำเต็มๆเลยบีบเบิ่งก็รู้ครับมันสิเป็นนุ่มๆสุดยอดมากครับ
น้ำเยอะน้ำเยอะเนี่ยผิวเกลี้ยงๆเลยนะ
กระเป๋าหนังสือแพ็คมันนะ
ออกตลอด
บอกตลอดเวลาเลย
อืม
ตอนนี้กำลังย่างลิ้นไหม้กับอันย่างเนื้อครับ นี่ครับส้าจิ้นควายครับมื้อนี้ เนื้อควายเหรอครับบ่แม่นเนื้องัว มันสิเป็นเข้มข้นจักหน่อยครับเนื้อมันสิ
สีแดงๆหน่อย
สีแดงๆนิดหน่อยสีคล้ำๆจักหน่อย ควายนี่มันสิมีอั่นกลิ่นสาบเยอะกว่างัวเขาเลยบ่ค่อยนิยมแต่ว่าเป็น กินคือกันนะครับแซ่บคือกัน
มาพี่น้ำมาพี่มาละสิใส่ละ คั่วแฮ่มไก่
ครับผม ใบมะกรูดฉีก
ใส่ละเด้อ ใส่ละบานนี้
สุดยอดครับ
ใส่ละ ใส่ละสิพ่นละเด้
ครับ มันคือออมไก่บ้านผมบ่นี่
คือคือคือ
คือกันเนาะครับเนาะ
คืออยู่
เบิ่งอย่างหนึ่งคือจั่งอั่นกันไก่ตอนใต้น้ำบ้านผมนี่
เออคืออยู่
แต่ขัวใส่ขัวแหมจั่งซี้เนาะครับเนาะ
คั่วแฮม
ครับอู้ยหอม ไล่เหี่ย
อะไรเงี้ย
เอาตีน้อยเหรอตีใหญ่
พอแล้วตอนนี้จบ
เรียบร้อยแล้วบ่ครับ
ลบจบเลย
จบแล้วครับ
พร้อมสิกินแล้วเนี่ย
รอชิมครับรอชิม
อ๋อจะรถสามล้อครับ
อันนั้นกุญแจรถเหรอ
ส้าจิ้น พี่ครับเมนูส้าจิ้นเรากำลังหั่นอยู่ น่ากินมาก
มันก่อน
เออเนี่ย
เดี๋ยวตีใหญ่กับตีน้อย
เอาทิ้งน้อย
เอาซ้ำนี่ละพอดีละครับนี่สุดยอดเลยนี่ เจอกันตอนปรุง
อันเนี้ยแถวบ้านเขาเอิ้นหยังอ่ะ
กระเทียม
มะแก่น
มะแขวน
มาแคนถูกต้อง
ครับ
แล้วก็ข่า
ข่า กระเทียม
กระเทียม
เกลือ
เกลือ
เรามีกระเทย
แล้วก็
นี่ครับเสียส้าจิ้นแล้วก็
รอ
รอพริกแห้งครับ
รอ รอพริกแป๊บนึงกำลังสิอบอยู่
ครับผมธรรมดากับขัวเนาะครับเนาะมีเนื้อขัวกันเลยแต่อบออกมันก็กรอบเพื่อน
ครับ มันสาอ่ากรอบคือกัน
ส้าจิ้นสูตรเหนือครับลองเบิ่งเมนูนี้
อ่า อันนี้เขาเอิ้นน้ำพริกคาเด้น้ำพริกข่า
อืม ข่า
ครับน้ำพริกข่า
กระเทียมแล้วก็มะแข่นแล้วก็เกลือครับ
แอนเกลือ
แล้วก็มีพริกแห้ง ต้องเผาต้องคั่วก่อนนะครับ อันนี้พี่อำนาจเฮ็ดหยังน้อนี่โอ้นี่ครับเจ้ากินกับก้อยลาบ
ใช่ใช่
ครับอีสานผมก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะเผามาใหม่ๆก็มา ล้างที่ลำดับออกแล้วก็หั่นเป็นแว่นๆแซ่บมากครับสุดยอด แล้วๆครับ อบพริก ฮ้อนบ่น้อนี่ บ่ฮ้อนครับพอดี อืมพอดีหอมๆเลย โขกครับอาทิตย์นี้
นะเดี๋ยวก่อนรอให้พริกเย็นๆก่อนมันจะได้กรอบ
อ๋อครับ
โขลกจะได้ง่าย
โอเคครับผม เดี๋ยวเราเบิ่งตอน
คา
มาเบิ่งมาเบิ่งซาจินสูตรพี่สิงหากับพันละเมียนะครับมื้อนี้ ครับผม
ซาแปะดิ
ครับผมเรียกว่าพี่หมูครับเบิ่งง่ายๆตอนแรกต้องตำน้ำพริกคาก่อนมาพี่
ครับ
ครับผมสิมีคากระเทียมหมักแป้นแล้วก็พริกแห้งเกลือ
แม่นแม่น อือฮึ
โขลกให้มันพริกแห้งต้องเอาไป คั่วก็ได้ครับไปอบให้มันหอมๆก่อนจึงมาตำปล่อยมันเย็นก่อน
ครับ
แป้นจะวางไหนพี่
แป้มแป้ม
แป้ม
แปม
แป้ม
ครับแปม
แน่ลืมซื้อเมียอย่างของเด้อวันนี้นี่อันนี้บ่ยุ่งน้ำเด้อครับวันนี้บ่รู้เรื่องน้ำแล้ว ต้องการเอาเราเข้ามานะเอาเราพี่มานั่งน้ำกันพี่
โอ้บพี่ละกาจีน่ะพี่ล่ะ
พี่ไปอยู่ครับขอไปอยู่เอาเมนูนี้ก่อนโอ้ตรงนี้เครื่องในผมครับ
ครับ
แล้วเขาจะเป็นซาจิ้นขวยนะครับวันนี้นะอ่า
เอาไปลวกก่อนเดี๋ยวซอยซอย
ขนาดเจ๊ละขัวได้ครับขึ้นเสียบดังแล้วครับ
ครับ อืมหอม
เป็นยังไง
เสียบดังครับ
แซ่บเด้
ผมครับผม เอาต้นแก้วใส่ละแก้วไอ้เราเด็ส่งมาแม่ โอ้ยเด็ดๆนี่ จักหน่อยปล่อยไว้อยู่อ่อนเชียงใหม่ได้นี่บ่อยเมื่อมแน่นี่
โอ้ยถึกใจเป็นคักเลยล่ะ
<laughs> ฟังนอกย่างเนื้ออยู่ครับย่างเนื้ออยู่พี่อำนาจครับคุณอำนาจสุดยอดมาก แหน่บอกกับเต่าแล้วทีนี้ <laughs> โคกต้องเป็นโคกแบบนี้เนาะครับเนาะภาคเหนือภาคอีสานเขามีแต่โคกตำบักหุ่งเนี่ยทางบ้านผม
ครับ มัน
อันนี้โคกหิน
ครกจังสีมันสิละเอียดไว
ละเอียดไว้ครับแมน
ต้องหมอน
ตำน้ำพริกต้องโคกแบบนี้คาครับวันนี้มันจะละเอียดง่ายดี
ครับ คาครับ
รอเบิ่งตอนปรุงครับผมโอเคแล้วครับนี่ครับซีซิมน้ำพริกคากับตับข้วยครับ
โอเคยัง ป้อนเลยบอ
ป้อนป้อนเลยครับป้อนเลย
เออ
มีบ้านมีบ้าน
เอายัง
น้ำพริกขาแซ่บมาก
เสียเอายังเอาเอายังไงนี่ไหน
แน่นอนครับ
ฮะ
ผมติด
เดี๋ยวมันใส่เครื่องไปมันจะนัว
บริหารเองเลยครับได้การก็ยังเจ้าขึ้นผมมักเลยครับ
อืมมาครับเยี่ยม แซ่บพอดีเลยน้ำพริกเพื่อนน่ะนี่ครับ
น่ะข้าวเหนียวไม่ได้ซื้อนะลืม
โอ้นี่นะครับ
แน่นอนฝีมือคือเป๊ะครับเนี่ย
มานี่มานี่
มีแล้ว
ป้อนเลย
เออ
มีป้อน
อูมามิ ตับกล้วย
เป็นก้าน
โมเมนครับเป็น
อ่ะท้องแก้วครับท้องแก้ว
แค่แท้
โอ้ฝีมือดีครับ
มา
หมักแคนกับหอมพอดีเลย พี่พี่แม่ครัว ท้องแก้วหน่อยครับ
อ่ะ เห็นไหมคะ
โคตรขาครับ
ไปแล้ว
ต้องตำให้มันละเอียดเลยว่ะครับจังแซ่บต้องตำมันมุนๆครับตำให้มันมุนๆ
ครับ ให้มันละเอียดมันสีสันแสบ
ครับโอ้แต่ว่าพริกพี่ปรุงได้เป๊ะเลยใส่แต่เกลือครับชูรสบ่มีพร้อมแซ่บไหม
มีหน่อยมีหน่อยมีหน่อยใส่จักหน่อยใส่อยู่ใส่ไปตะกี้
ใส่อยู่บ่ ผมว่าอยู่คือนัวแท้ว่ะ
ฮะ
ชูรสนิดนึงนะครับใส่น้อยๆให้มันพอดีตอนที่เราเฮ็ด
ใส่จักหน่อย
เบิ่งแต่ผู้สาวมันตาเห็นเลย
กับข้าวสุดยอดมากครับ พี่สิงหาครับแล้วก็พี่แบม
แป้ง
แบบ
ครับผมย่านลืมซื้อเมียย่านถึกทวง <laughs> โอ้ยสิเราได้เมียงามครับผม
เอาไอ้
นี่ครับมีมีผักหยังไงพี่
ไอ้
ฮะ
มีผักหยังไงครับ
นั่งนี่ไอ้
กับแพรวด้วยมันมันติดคุ้งเลย
ผักแพรว
ผักแพรวกับหอมปี
เออ
หอมปี
ลำบากให้นั่ง
ครับยังก็คือเพิ่นเพิ่นเอิ้นหยังก็
ต้นหอมผักชี
สีฝรั่งสีฝรั่ง
โอ้
ถ้าเป็นภาษาไทยเอิ้นผักชีฝรั่งผักชีใบเลื่อยครับ
โอ้นี่เพื่อน
ถ้าผักแพรวยังได้กับผักแพรวคือเอานี่ครับเป็นย่างตลาดได้ของมัดแก้มเรา
บ้านอันเราถือเงินยังก็รุ่นรุ่นคูคะได้เลยครับ
แม่นหนัง คิดคือกันเลย
ออกครับหูครับรุ่น
ซิมให้เบิ่งครับเดี๋ยวซิมให้เบิ่งว้าว
เอา
กรอบมากสุดยอด
เขาไปจัดกินที่เขาเขาให้แบบ
โอ้ยเอาแล้วครับซาจินเริ่มแล้ว
นะครับเริ่มแล้วครับ
ฝีมือพี่สิบสี่ธันวาโอ้บแมนกับพี่สิงหา
ปีสิงหาครับผม
ครับเราเห็ดน้ำพริกคากระแซ่บเนี่ยเสียวไส้ไปที่นี่
เอาวิธีการปรุงเป็นเบ้าเบ้าเป็นภาษาเหนืออะไรนะครับเด้อ
เพี้ยเพี้ยเพี้ย
ซากินนั่นบอก
ซาจิน
ซาจินครับซาจิน
โอ้นี่เพีย
เสียผมบ่ครับพระเจ้า
ผมผมผม
ขมไหม
นี่ครับผมเจอละ
เราไปอูเพียมาแล้วครับอูเพียมาพร้อมสุดยอดมากถามมันยังเอาตามสูตรพี่ไหม
ตามสูตรพี่เลยครับ
ผมอยากซิมผมไม่เคยกินนักเทียได้ซาจินนี่โอ้เอาเพียใส่น้ำพริก
โอ้ต้องเอา น้ำ แมนมันจะกันมันจะกระจายไปอืม
น้ำพริก อืมเห็นวิธีซาจินนะครับอาทิตย์
เอาขมขม
เขาเอื้อนซาจินพี่เพลงใดเรื่องเล่ามันฮะ
ตีนมันไง ตีนมันไงคือมันก็คือก้อยแหละ
มาครับนั่นล่ะถ้ามันเป็นหยังคือจังเขาเอื้อนซาจิน
โอ้
จักบลูเขาเอิ้นว่าซาจีนเขาเอิ้นซาจีนจีเนาะ
มันสิซ่าบ่
เออ
เออบ่แม่นจังซั่น
โอ้นี่ครับปรุงได้เล่นนี่ก่อนครับ
บีสำเร็จครับยี่ห้อเดียวกันกับบ้านเฮาบ่อุดมพรบ่น้องพรบ่อีหลีครับ
น้องพร น้องพรครับผม
เออมันมีสองยี่ห้อเลยบอกกันเอาน้องพร
พ
บ่
รจ้า
เออหนึ่งสีแดง
ใส่น้อยหนึ่ง
แดงแดงแดง
พร
ใส่น้อยหนึ่งมันอยู่บ่แดง
แซ่บแห้ง
นี่แหละครับบ้านผมแม่ผมก็ใส่แต่ยี่ห้อนี่ล่ะโอ้จะเป็นเจ้าของโรงงานเด้รวยเลย
นัวนัว โอ้ใส่เลือดพร้อมนี่ครับ
ใส่อันเอียงเกาะของอ่าน
ใส่ถุงก่อนเนาะ
โอรสโอรสก็เป็นโอรส
ถุงหิ้วก่อนด้วย
นั่นดำไปแล้วครับ
ใส่แล้วครับดำลงไปแล้วเราเฮ็ดเป๊ะดีอีหลีพี่เราเฮ็ดกับข้าวเก่งอีหลีครับบ่ได้ย่องเด้แต่มาซิมสิฮู้เลยว่าขันเทพมากเลยเดี๋ยวจะเบิ่งความเป็นตาแซ่บของมันหน่อย
ผมก็จะไปที่ใส่เกาะพวกโรงเรียนอยู่ใส่เกาะเชียงใหม่อ๋อเชียงรายป่ะ
แม่นเดี๋ยวสิพาไปรอบหน้ารอบนี้เฮามาตามมันนัดแฟนคลับคนนี้ก่อนเดี๋ยวเฮาจังไปรอบหน้าทางอื่นครับ
มาหาพี่
อันนี้ซาแปะ
พี่ พี่ท่านว่าก่อนครับ
ซาเชียงใหม่ด้วยนะ
เออ
ครับพี่อำนาจครับผม
ใส่เพี้ยใส่ตัว
พี่อำนาจพี่ท่านว่าพี่
แม่มันต้องเอามือคนมันแซ่บ
พี่แบมพี่แบมบ่ครับพี่แบม
ค่ะ
ครับผม แล้วก็ พี่เด็ดๆบ่ครับ
ครับผม ยับนี้ไปนั่งห้างหน่อยกันนะยับไปอีก มันบังไฟแสงเออ
เออ
พี่จอนี่อัน
ครับ ครับชนแก้วครับแก้ว
อ้าวใส่รถ
นี่คือบ่ดูแลแก้ว
อ้าวใส่ผักเลยเด้อ
ครับผม
นี่
นี่ครับใส่ผักแพ้วก็มัน ผักชีใบเลื่อยแล้วก็ หอมร่วมนะครับต้นหอมผักชีนี่ครับ
อืม
สุดยอดมากว่าที่นี่แล้วก็คุรุนคุรุนครับมนุษย์
ที่นี่มาใส่กันนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกัน
เพิ่นใส่ตอน
เดี๋ยวพอวันมันห่อนอยู่ใส่ไปได้เดี๋ยวมันไปลวกผัก
อ๋อครับ
อ๋อครับผม
เดี๋ยวมันไปลวกกิน
เดี๋ยวผักผัก โอ้ชิ้นสิว่าสด
แม่นครับ
ครับแมนแมนแมน
สาดกินข้วยครับมื้อนี้โอ้ผมซิมเบิ่งแล้วตับมันเมื่อกี้นี่
ชิม ชิมเบิ้งชิมเบิ้ง
มีมีอย่างไรก็ครับ
ซิมเบิงซิมเบิง
กระเทียม
เยี่ยม
พริกแห้ง
พริกแห้ง
เป็นไงครับเฮ็ดบ่ได้ดอกเงี้ยเนาะบ่มีบักแคนเรามีบักแคนพร้อม
เข้ม
อ๋อบ่
เออ
เข้มครับ
เอาถ้วยละตัว
เผ็ดไหม
ใส่เกลือ
น่ะตักใส่ถ้วยตัว
อิหยังก่อน
อันไหนถ้วยน้ำพริกอันไหน
บักแคน
มันเป็นไงมาแค่
อันไหน ลอง
เดี๋ยวเราเอาให้มันนัวๆก่อน
เจ้าเหลียวเขาก็บ่เห็นได้ล่ะ
พี่อำนาจเอามาเบิ่งได้บักแคนน่ะ
เอาให้สงกรานต์ไปเอาก็ได้ครับตั้งอยู่ไสครับเมื่อกี้ได้ล่ะ
พี่นาจ
เอาไปไว้ที่นู่นนะครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวค่ะ
พี่แบมเอาบักแคนมาเบิ่งได้บักแคนนะ
ฮะ มาแทน
ครับ
ครับมาแควน
ผมว่าเพื่อผมจะเก็ดกินด้วยกันครับ
เฮ็ดกินอยู่บ้านบ่ได้กินแล้วบ่มีบักแคนเนาะ
ใส่เกลือ
ใส่เกลือไหม
เดี๋ยวก็ใส่
อันนั้นโอ้มีใบจันทร์นั่นน่ะเรียนอยู่กับใบจันทร์ที่ว่าทีม
ใส่เกลืออีกไหม
พี่เห็นใส่ผงชูรสบ่นี่
เขาไปมัน
ใส่ตะกี้แล้วครับใส่ตอนนี้สองสามพริกแล้ว
ใส่ตำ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 แล้ว
มันส่งตั้งแต่ในไปแล้ว
โอ้ได้หน่อยนึงใส่อีกใส่อีก
ใส่ตอนที่ตามมา
ว้าซิมก่อน
ใส่อีกสิ
ก็ผมเลยเล่นสายนวดเลยครับ
ตัว
เอาเข้ามาเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวมือ
เอาเกี๊ยวครับ
น้ำนั้นใส่แล้วใช่ไหม
วันนี้แล้วลุกมาเลย
ใส่อีกไหม
ใส่อีกใส่อีก
ใส่อีกมันหน่อยโพดมันบ่ขม
ชิมนะชิม
ใส่ขมๆเลยใส่แล้ว
เนาะ
ซิมก่อนป่ะครับ
นะ
ชิมเบิ้งชิมเบิ้ง
ชิมก่อนอ่าชิมเบิงชิมเบิง
นะครับ
ให้เบาแล้วลองลองสาดกินก่อนหมู่ครับ อย่ามาเดียวเบิ่งหน้านะตบเอาเด้อนี่
โอ้ยุงดู
โอ้
หลักฐานเลยครับนี่ตบยุงให้น้องตัวบักใหญ่เด้อยุงลายว่า
เกลือ
เกีย
เกลือเกลือเออ
เนี่ยบอกเอาสูตรอะไร
อืม
แซ่บบ่
อืมมันหอมแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังก่อน
บ่บ่เอาเอาเอาผงชูรสใส่อีกแม่กับเกลือกับอัน
แบบแคนไหมครับ
เกลือ
อืม
กับอันนี้แม่ผมว่าใส่หน่อยโพดบีสำเร็จ
ว่าเพิ่นใส่ลงแบบบางอย่าง
ลองชิมก่อน
ใส่แล้วครับ
ใส่แล้วบ่
ชิมก่อนครับ เยี่ยมแล้ว
อ่ะทดแก้วก่อนเดี๋ยวซิมมันจัง
รสรสจัดมากเลยครับผม
มันบ่แม่นแก้วเด้นั่นโอ้บ่แม่น
โอ้บอก
นึกว่าคนแค่นี้
เราสิใส่น้ำล้างโคกน้ำโบ่แม่นครับน้ำล้างถ้วยน้ำพริก น้ำพริกลาบล่ะครับ ถ้าน้ำพริกแบบนี้เขาซื้อน้ำพริกทั่วไปได้บ่แล้วเขามาใส่เลยบ่ได้ครับมันมันสิบ่หอมมันบ่ครับโอ
เราต้องปลูกเอง แม่
ถูกเอ้งมันจะหอมดมดมได้
ครับผม พี่อำนาจให้เป็นบ่นี่
บอบ่เป็นครับ
<laughs> ซิมอย่างเดียว
ซิมซิมซิมอย่างเดียวครับ
อ้าว
สไตล์ผมเลยตีอย่างเดียว
เชิญ
เอาครับผม
ข้าวเหนียวมาน่ะหมดอ่ะ
เอาสีหยุมจังสีเลยได้ครับนี่
ได้
ต้องหยุมแบบนี้ครับกินแบบ
โอเค
Luk Esan ต้องแบบนี้ครับต้องถึงใจ
ลุย
ลองซิมเบิ้ง
เป็นไงครับ รสจัดหอมอันบัก ใช่ล่ะ
บ่บ่เค็มแล้วแซ่บอยู่ครับ
อยากมาซิมไหมเพื่อน
เอาไปให้พี่พิษกินแน่
ว่าว่าแซ่บอยู่ครับรสชาติแปลกใหม่ดี
สวข้างเอาดู
แต่สู่ก้อยบ้านผมบ่ได้รสชาติส่ำนี้
บอกว่ามันหอมอีกแบบอย่างคนละอย่าง
แม่นคนละแบบคนละแบบ
ครับได้เพื่อน
หอมบักแคน
หอมอันบักแคน
อืม
ยำขึ้นมากันจันทร์ต้นจันทร์ ใบจันทร์
โบแมนเพิ่นบ่ได้ไม่ใช่ใบจันทร์ครับ
บ่รสชาติที่เขาเจ้ากินแบบนี้มันมันแซ่บอยู่ครับพอดีอยู่รสชาติเขาเจ้าแบบนี้มันมันรสบ่บ่เด็ดคือเขตเราดอกมันก็ธรรมดา
ใส่หอมใบจันทร์เนาะ
ของเรามันต้องรสจัดนำขมขม
อืมมันต้อง อืม
ครับ
แน่นครับก้อยขมต้มแซ่บเขาเอิ้น
หอมข้าวคั่วนี่ก็แซงแล้ว เดี๋ยวผมจะโชว์อีกเมนูหนึ่งนะครับเพื่อ
ทราบบ้านเขานะกะ
ยืนยันความ
ของอีสาน
อืม มาทางนี้ทั้งที่ต้องนำเสนอเมนูอีสานครับแต่ว่าสิก้อยควายครับเราเบิ่งเมนูก้อยควาย ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
โอเคครับผม